เฮ้ฮัชชา ลิเกรวมดาราหอมหวนแสดงแล้วจ้า เฮตรามาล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 า ลาลาลา
ฮัชชา
เฮ เฮฮาสลัมมานาฮัชชานาเฮ อาบังคายผ้ามาจากชวาใบนาโกเก ออกจากพาหุรัตมาเยี่ยมวงญาติแสดงลิเก มานมัสการพี่น้องทุกท่านอย่าห่างอย่าเฮกาโฮกาฮีวันนี้วันดีละติกะเตมาชมลิเกคณะออมหวนอย่าได้เลียลวนตั้งใจให้ เฮเฮฮาฮาขอเชิญท่านมาชมลิเก
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
กล่าวถึงจอมพงอย่าโลโล ผู้ทรง พบมาโกลยาโกลยายาเล เลิศรบปรีเปรมเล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  เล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  กระเซมสาร เห็นเหล่าทหารกล้าอย่าโลโล มาพร้อมกัน โกลยา
โก ลยายาเล
พระทรงท่านมีดำรัสเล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  เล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 
เล
ตรัส ประพาส
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ใต้ลมเสวตฉัตร ของจอมกษัตริย์พม่า ได้ครอบครองพาลาง ชาวประชา สุขสันต์ พระไทยพร้อม ยอมอุทิศ มีทศพิธ ราชธรรม ประชาชน ชื่นชม ให้ความเป็นธรรม อยู่ทุกชั้น แต่ไพร่ฟ้า ประชาชี มีทั้งคนดี คนชั่ว บางโฉดเคล้า เมามัว บ้างเห็นแก่ตัว ยึดมั่น บ้างเห็นกงจักร เป็นดอกบัว บ้างทำชั่ว คิดว่าชอบ บ้างก็คิด ผิดระบอบ จนเกินขอบเกินคัน เมื่อช้างชน ก็แลก ทั้งยาแพลก ก็ต้องรับ ที่รับทุกข์ คือลูกหาบ ต้องรับบาป มหัน ท่านว่ารู้รัก สามัคคี นั่นแหละดี เหลือล้น อย่าใช้กันเลย อิทธิพล ประชาชน อัดอัน ไม่อยากให้ใคร กระทบหิน จนแตกเป็นชิ้น เป็นอัน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ขอบใจพวกท่านทั้งหลาย ที่มีความจงรักภักดี มาหมอบเฝ้าโดยพร้อมเพรียงกัน ข้าพเจ้ารามเมงลาย ใครที่จะปรึกษาหารือพวกท่านท่านทั้งหลาย บัดนี้แผ่นดินมันนาเลว่างศึกมานาน ข้าพเจ้าก็ให้รู้สึกว่าคันไม้คันมือ
พระเจ้าค่ะ
อยากจะลบยกกองทัพสักครั้งหนึ่งมึงว่าเป็นยังไงวะ
หัวเราะทำไม
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันนี่ก็คลั่นเนื้อคลั่นตัวอยากจะจับดาบจับหอกออกศึกเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระองค์ท่านเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
รอวันนี้รอวันที่พระองค์ท่านนั้นจะประกาศสงครามสักทีเลยพระเจ้าค่ะ
เออ แล้วสมิงเลิศฟ้าล่ะมีความคิดเห็นเป็นเช่นไร
พระเจ้าค่ะ ในเมื่อเป็นพระประสงค์ ขององค์รามเมงราย พระองค์เสนอ กระหม่อมก็มีหน้าที่สนอง ประดุจดังกระหม่อม คือช้างเท้าหลัง ฝ่าพระบาทคือช้างเท้าหน้าพระองค์เกล้ากระหม่อมก็ต้องตามพระเจ้าค่ะ
ช้าง ช้างนี่มีหลายเท้าเลยเนาะ
ก็สี่เท้าไง
มี มีเท้าหน้าเท้าหลังแล้วแล้วอีกสองเท้าเป็นเท้าอะไรอะ
ใช่ เอาข้อเท้าหลังไง
แล้วแล้วเท้าหน้าเท้าหลังแล้วอีกสองเท้าเป็นเท้าอะไร มันสี่เท้าไม่ใช่เหรอ
เท้า ก็ใช่อะสิ
ขอเดชะ
มึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ย
ก็มหาดเล็กพระองค์ไงติดตามพระองค์มาตลอด
ชื่ออะไร
เลียงผาพะยะค่ะ
อืม
มึงเปลี่ยนชื่อได้ไหม
เปลี่ยนเป็น
ชื่อนี้ไม่รุ่งเลยอ่ะ
จะเอาอะไรดีพระองค์แล้วแต่
ไปหาพระหาเจ้าเจิมหน้าเจิมตาสมัย
ก็ไปหาพระแล้วพระไม่เคยอยู่สักวัดหนึ่งเลย
ตั้งให้มา
เอา
เปลี่ยนเป็นเกิดใหม่
แล้วเกิดทำไมล่ะกูยังไม่ตายนะ
ก็เกิด
ขอเดชะ
ว่าไง
ทหารทุกคนนั้นพร้อมจะพลีชีวิตเพื่อพระองค์อยู่แล้ว
พระเจ้าค่ะ
วังสุรเดช
รับได้กล้าคุณเจ้าค่ะ
ท่านเห็นด้วยกับการทำศึกครั้งนี้แล้วท่านคิดว่ามีแผ่นดินใด ที่จะเหมาะสมคู่ควรกับฝีมือของข้ารามเมงลายวะ
แผ่นดินที่ว่านั้นก็คือ แผ่นดินหงสาวดีผู้เจ้าค่ะ
โถ่เอ้ยไอ้ดำ
ทำไม
ท่านมังสวเดช
ไอ้มันดำ
สมิงเลือดฟ้า
ท่านกล่าวว่าอะไรนะ
แผ่นดินหงสาวดี อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารสมควรอย่างยิ่งที่พระองค์ท่านนั้น จะยึด เอามาเป็นของพระองค์ท่าน
ในลุ่มแม่อีลาวดีเนี่ย
ทำไม
มีหงสาวดีเมืองเดียวหรือ ไม่ว่าจะเป็นอังวะ เมืองแปร
เออ
เมืองพรวน
เออ
อีกตั้งหลายสิบหัวเมือง
ใช่
ทำไมท่านไม่เอ่ย ท่านคิดอะไรกับข้าพเจ้าหรือเปล่า
ไม่ หงสาวดี อุดมสมบูรณ์ที่สุดเพราะฉะนั้นแล้ว เจ้า เป็นคนหงสาวดี ฉะนั้นแล้วอย่าแสดงออกในสิ่งที่ไม่ควร
เอาละเอาละ
พระองค์ท่าน
ไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องโต้เถียงกัน
ขอเดชะ
ข้าพเจ้าเห็นใจสมิงเลิศฟ้าหงสาเป็นบ้านเกิดเมืองนอน ท่านก็จะต้องเดือดเนื้อร้อนใจเป็นธรรมดา แต่การตั้งใจที่จะทำศึกครั้งนี้ของข้าล้มเลิกไม่ได้ สมิงเลิศฟ้าไม่ต้องจับดาบจับทวน เจ้าไปอยู่กองเสบียง
เอา
ฮะ
เขามีฝีมือนะและ
ทำอะไร
ไอ้มันไอ้มันดำนั่นแหละไอ้มันดำมันน่ะไอ้มันหมกดินดำมันน่ะ
เฮ้ยพูดจาให้ไม่ดีเดี๋ยวกูก็ขวาวขิดแม่งเลย
กูมหาดเล็กนะ
เรื่องมึง
ให้กระหม่อมอยู่กองเสบียงกันนั้นหรือพระเจ้าค่ะ
ถูกต้อง เจ้าจะได้ไม่ต้องไปลบลากับพวกเดียวกันยังไงล่ะ
นับว่าเป็นพระมหากรุณา กับกระหม่อมสมิงเลิศฟ้าอย่างที่สุดพระเจ้าค่ะ
เอยเสร็จสับทับตะเลงผู้เก่งกล้า รามเมงรายราชา ไม่หวั่น วาย ลองสั่ง ทหารกล้า มาไววาย ไปชิงชัยศัตรูคู่ สงคราม
อยู่กองเสบียง ข้าชอบกินอะไรเจ้าคงรู้นะ
มึงก็ชอบเอาหน้าเอาตา
จำเป็นต้องข่ม อารมณ์เดือด มันแค้น จนเลือด ละอุ มันเหมือนมีเพลิง เข้ามาคุ เมื่อฟังพระสุ ระเสียง ก่อนเคยเป็น นักรบ
เมืองมึงเละแน่
สู้ มาจบ ทุกจุด เคยถือดาบ จับอาวุธ
ใช่
สู้จนสุด แรงเหวี่ยง เหมือนดอกไม้ เคยบานสะพัง ต้องเก็บ มาตั้ง ใต้เตียง
ไอ้บางช่างโย
มึงอะปากดี
หงสาวดี
พวกเดียวกับกูนะ
ไม่คุยอ่ะเขาเป็นนักรบนะเว้ย
ต้องเดือดร้อนอีกแล้วหรือนี่
เจ้าสมิง เลิศฟ้า อย่าเสียเวลา เลยละ จงรู้แพ้ รู้ชนะ อย่าเลยละ หลีกเลี่ยง เฮ้ย กูรู้จักหลบ เป็นปีก
นั่นไง
กูรู้ จักหลีกเรื่อยมา
ไอ้กระร่อน
มึงเหมือนเรือน้อย คอยท่า คอยมาหา น้ำเลี้ยง จะเป็นพายุ โหมกระหน่ำ เรือมึง ไม่คว่ำ ก็เอียง
ไอ้สารเลวเลวเลว
เป็นโอกาสของกูแล้ว หงสาวดีมึงเละแน่นอน
ใจเย็นเพื่อน ยังไง เฮ้ยไม่เป็นคำสั่งพระองค์ท่าน มึงเป็นนัก
ไอ้สุรเดช ถ้ากูขยี้มึงได้ กูจะขยี้มึงให้แลกคามือ
แต่มึง
ไอ้มองช่างยุ
มึงใจเย็นๆเพื่อนพระองค์ท่านสั่งอย่างไรทำไปเถอะอย่าน้อยใจในคำสั่ง ถึงเองจะไปอยู่ในสถานที่ไม่ได้เป็นนักรบแต่ใจเองนักรบเต็มตัว กูให้กำลังใจมึงเพื่อน
หงสาวดี ต้องพบกับความวินาศ รามเมลายไม่เคยปราณีใคร ข้าขอบใจเพื่อนขอบใจ ไปขอบใจ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ หง หงสุวรรณ เล็กเลเล เล เลเล็ก ไอ สูน ขาแตก คู่บุญเอิงเอิงเอ่ยนั่นไม่มี เกรงว่า สัก วัน เล็กเลเล เล เลเล็กภัยจะมี ผู้มีนั่งคิดเนิกเอิงเอิงเอ่ย ติดใจ สมิงมัชชะ
พระเจ้าค่ะ
บัดนี้บ้านเมืองของเรา ก็รุ่งเรืองดี แต่ข้าพเจ้าเป็นห่วง แต่พระราชธิดาของเราทั้งสองพระองค์ เกรงว่าสักวันหนึ่ง กองทัพ ศึกสงคราม จะยกทัพประชิดติดเมืองหงสุวรรณ
ก็ฉันคิดว่า อย่าเป็นห่วงเลยพระเจ้าค่ะ บ้านเมืองของเราตอนนี้ ก็เรียบร้อยสงบดีพระเจ้าค่ะ
ดีมากสมิงมัชชะ ถ้าหากว่าไม่มีอะไรแล้ว ข้าพเจ้า ก็คงจะเบาใจได้
พระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพะยะค่ะ บัดเดี๋ยวนี้ กองทัพแห่งมันดาเลบุกเข้าเขตแผ่นดินแล้วพะยะค่ะ
พูดยังไม่ทันขาดคำทหารทุกคนเตรียมกองตัว
เกิดเรื่อง
พระยอมพง หงสุวรรณ พระไทยสัน แสนเศร้า เกณฑ์ชะตา ถึงคราว จะถูกเขา ขับเคียน เป็นห่วงลูก ห่วงเมีย เป็นห่วงจะเสีย บ้านเมือง ใครเล่าจะคอย ปลดเปลื้อง เมื่อบ้านเมืองแปรเปลี่ยน ทั้งลูกทัพ นายทัพ คงจะได้รับ บทเรียน
พระเจ้าค่ะ สมิงมัชชา ได้ฟัง เกิดพลัง ใจหนุ่ม องค์ราชัน เคยห่อหุ้ม ให้ก้าวเด็กคุมบังเหียน เมื่อถึงข้าว กะลียุค เกิดมาทุกๆโมงยาม มีศัตรู ใจตาม เข้ามาเป็นน้ำเป็นเซียน
เล่นเสียงซะด้วย
จะเปรียบเราเหมือน ไก่ชน
ถูกต้องแล้ว
ที่อยู่กันคน ละฝั่ง จะต่อสู้ กันทุกครั้ง ต้องหาหนทาง ขับเคียน นี่คือไอ้เรื่อง ห่างข่าว ที่ยังเป็นเจ้าสังเวียน
สมิงมัชชะ
พระเจ้าค่ะ
นำกองทัพไป ข้าพเจ้าหงสุวรรณพร้อมแล้ว
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
<laughs> หงสุวรรณเอ๋ย
ว่าอย่างไร
กษัตริย์แห่งหงสวดี ไม่ได้เจอกันซะเป็นเวลานาน ปะหน้าคราวนี้คิดว่าจะมีทหารล้อมหน้าล้อมหลังยายจึงอุ้มเอาทารกติดมาด้วยเล่า
อ้าว เป็นธรรมดา ของคนที่มีพระมเหสีแล้วก็ตายจากไป
ฮะ
ฮะอะไร
ที่ห่อมานะห่อเด็กเหรอ
มึงมึงคิดว่าห่ออะไร
คิดว่าห่อหมกมากินในกองทัพ
ทุย ไอ้ปากหมา
ฝ่าบาท
เอาแล้วเมียท่านไปไหนซะล่ะ
ก็บอกว่าตายยังไงล่ะ
ออกลูกมาแล้วตาย
เออ
แม่อายุท่านกับปูนนี้แล้วไม่น่ามาออกศึกน่าจะตายตามเมียไปซะ
กำฉันบอกแล้วอย่าเอาเด็กมา
พูด
มันล้อได้เลยพระเจ้าค่ะ
เอาไว้ได้ยังไงล่ะเป็นห่วง
หน้าไปหันกินจังเลยลูกท่านกำลังอ่อนๆ
พระองค์ท่านหงสุวรรณ แสนยานุภาพของกษัตริย์ของเรานั้นยิ่งใหญ่นักเกรงว่าท่านจะมาตายในกลางสนามรบ เพราะฉะนั้นแล้ว วางดาบเถิดพระเจ้าค่ะ
เอาละอย่ามัวพูดมากเลย ในเมื่อเราเจอกันแล้วก็ สมควรที่จะปะดาบกันได้เชิญ
มังสุรเดชหน้าที่นี้
รับได้เก้าเพลงอะ
เจ้าเป็นผู้จัดการ
ท่านเจอไอ้ดำอำมหิตผมละ
ไม่เจอกันนาน
เอาเลยไอ้ดำอำมหิต
เหี่ยวยันเล็บชนะช่วงนี้
ปากนี้ตลอด หาว่ากูเหี่ยวยันเล็บ ไอ้ปากนี้
ตายตายตายอย่างเดียว เฮ้ย
ตามไป
ฝ่าบาท
เป็นไร
องค์หงสุวรรณ เจ้าเหนือหัวเก่าของข้า สมิงลาดฟ้า เราต้องตกต้อง มาอยู่ในเมืองขององค์รามเมงราย ก็ด้วยความจำเป็น ทำไมทหารแห่งหงสาวดี จึงอ่อนเชิงนัก กำลังหงสาน้อยฝ่า ไม่ควรจะรับพุ่งกลางแจ้ง น่าจะตัดกำลังกองทัพของรามเมงรายก่อนแล้วค่อยประเจิญประเจิญหน้ากันทำยังไงดีล่ะฉันจะดูได้ไม่ได้ฉันต้องหาทางช่วยช่วยเจ้านายหงส่วนของเรา
โอ้โหจะหนีเขาไปไหนไอ้สมิงเลิศฟ้า
ไปนอนแล้ว
มึงจะอยู่เลย
วันเลย
วันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อนช้าก่อน
โอ้โหเฮ้ย ไอ้สมิงเลือดฟ้า
ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ บัดนี้
ทำอะไรเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเชิญฝ่าพระบาทไปทรงเสวยได้
โอ้โห
แล้วทหารไปกินข้าวได้แล้วพระเจ้าค่ะเดี๋ยวจะหิว
ร้อนๆเลยเหรอ
ร้อนๆเลยพระเจ้าค่ะ
สมิงเลิศฟ้า
พระเจ้าค่ะ
มึงเห็นกูเป็นเด็กอมมือเหรอ
เอา
จึงมาพูดจาล้อเล่นเช่นนี้ การกระทำของมึง ใช่ มึงรักพวกรักพ้อง รักแผ่นดินถิ่นเกิด แต่ณปัจจุบันมึงมาอาศัยข้าวแดงแกงร้อนกูอยู่ มึงไม่ช่วย ไม่พายก็อย่าเอาเท้ามาลาน้ำ ไป อยู่กองเสบียง
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะฝ่าบาท หวังดีพระเจ้าค่ะ
เข้าข้างพวกกันนี่หว่า
ไม่หิวไง
ไม่หิว
รบทั้งวันแล้วนะ
เออผมไปแกงกะหรี่ไก่เตรียมมารอกูด้วย
ตามใจ ตามใจตามใจ
ไป
กูหิวกูหิว
ตามใจ เอาพอดี
ตรงนี้บอกเลยค่ะ
มังสุรเดช ตามจับตัวเจ้าหงสาให้ได้
พระเจ้าค่ะ
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ